เลยก็ประกาศกว้างเหมือนพุทธเจ้าว่า เราเป็นพี่ใหญ่ในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราเราจะไม่เกิดอีกตลอดอนันตกาลนี่แหละ ผมก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนี่ลูก เคยไร้เดียงสามาก่อนไม่รู้เดียงสามาก่อน พอรู้เดียงสาแล้วจะทิ้งผู้ที่ไม่รู้เดียงสาได้ยังไงความเมตตามันก็เลยมีมากเราก็เป็นแบบเขาเขาก็เป็นเหมือนเรามาก่อน แล้วจะทิ้งกันได้ยังไง นี่ ทิ้งเลย ถ้าทิ้งก็แสดงว่าเราไม่ใช่พี่ใหญ่เขาเราไม่ใช่พ่อเขา ความเมตตาเราไม่มี แล้วเราจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ยังไง บางทีก็ต้องทุบต้องตี ทั้งที่ไม่อยากจะทุบจะตีลูกนี่แหละเหมือนเราเลี้ยงลูกกัน ร้องไห้น้ำตาไหลกับลูกไม่อยากจะทุบตีลูกแต่แต่แต่ก็ต้องทุบตี พระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกแม้องค์หลวงปู่ก็เช่นเดียวกันในการสอนสัตว์ลูก เพราะคำเทศของพระพุทธเจ้าคำเทศของสงฆ์สาวก ก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในมรรคในผลในพระนิพพาน ไม่ได้ไม่ได้ไปสอนแหวกแนวกันออกไป พ่อพันดำเนินมาลูกก็ต้องตามไปจุดนั้น พอต้องเอาคำสอนของผู้เป็นพ่อมาสอน สอนที่อยู่ไหนสอนที่เมืองพระนิพพานแต่แตกฉานผิดกันเท่านั้น เป็นหนึ่งอันเดียวกันคือสอนในมรรคในผลในพระนิพพาน เรื่องผมพูดเมื่อกี้ว่า ความเมตตาสงสาร มันมีมาก ในพระผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติ แม้องค์หลวงตามหาบัวก็เช่นเดียวกัน เราจะทราบเมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็ก เราอยากจะให้ลูกได้ดี เพียรพยายามทุกสิ่งอย่างเด็กเขาก็ไม่รู้เดียงสา อยากจะเล่นอะไรมันก็เล่น อยากได้อะไรมันก็เอา มันไม่รู้อะไร อยากจะขี้อยากจะเยี่ยวเนี่ยมันก็ขี้มันก็เยี่ยว มันก็ร้องอยากจะร้องมันก็ร้อง เราจะทราบเองว่าเรามีลูก ว่าเราสอนลูกแบบไหนพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกก็แบบนั้น เราจะทิ้งลูกทิ้งเต้าได้ยังไงนั่นมันก็ลงตรงนั้น เราก็เป็นแบบนี้มาก่อนเราก็เป็นเด็กมาก่อนก่อนที่เราจะเป็นพ่อเขา เราก็ไม่มีสติปัญญามาก่อนก่อนที่เราจะมีสติปัญญา แล้วจะทิ้งเขาได้ไงนั่น เพราะทำชั้นละเอียดตัวนั้นความเมตตามันจะมีมากที่สุดจนประมาณไม่ได้ จึงเปลี่ยนพยายามหา อุบายหรือหาเล่ห์เหลี่ยมต่างๆก็แล้วแต่ที่จะใช้คำพูดในการสอนลูกสอนเต้า ไม่ได้แบบนี้เอาแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ฟัดไปแบบนั้น เพื่อต้องการให้ลูกให้เต้ารู้เห็นสิ่งที่พ่อรู้พ่อเห็นและเป็นพ่อเป็นแม่ของคนได้ต่อไป นี่ล่ะ พุทธศาสนานี้ จึงหยั่งลงสู่ใจสัตว์โลกแบบนี้ ลูกเอ๋ยเราตถาคต จะเข้าสู่พระนิพพานแล้วลูกอย่าร้องไห้บอกกับพระอานนท์ อย่าคิดว่าพ่อจากไปแล้ว ลูกจะไม่เห็นพ่อ เห็นสิลูกนั่นธรรมวินัยนั่นแหละ คือตัวแทนของพ่อเมื่อพ่อตายจากลูกแล้ว ถ้าลูกเคารพพ่อก็ปฏิบัติตามสิลูก ถ้าลูกไม่เคารพพ่อก็ไม่ต้องปฏิบัติตาม ทรัพย์สมบัติที่พ่อให้ลูกก็ต้องดูแลรักษา เป็นลูกที่ดีก็ต้องดูแลรักษา รักษาพ่อไว้รักษาปฏิปทาพ่อไว้รักษามูลมรดกของพ่อไว้สิ ถ้าลูกไม่ดีก็ทำลายทรัพย์สมบัติของผู้เป็นพ่อก็แค่นั้นเอง ผานลูกล้างผาน ฐานะของพ่อของแม่สร้างมาดีให้ลูกให้เต้าได้อยู่ดีลูกกลับล้างผานลูกดีหรือลูกเลวพิจารณา อยากเป็นลูกที่ดีไหม ถ้าอยากเป็นลูกที่ดีก็พึงปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆที่พ่อสอนนี่ สัจธรรมทำเป็นความจริง ที่ออกจากพระโอษฐ์แก้วของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าสัจธรรม ทำเป็นของจริงล้วนๆไม่ใช่ของปลอม นรกก็นรกจริงสวรรค์ก็สวรรค์จริง บุญบาปจริงทั้งนั้น เห็นไหมที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้พวกเรารู้ พวกเราเห็นอยู่ มีสติกำลังปัญญาไหมใจมันยอมรับหรือไม่